สวัสดีครับสมาชิกเทรดทองแบบจอมยุทธทุกท่าน สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มาดูแนวโน้มไปด้วยกันครับ เทคนิคบอกอะไรกับเราบ้าง เรามาสรุปแนวโน้มไปด้วยกันนะครับ แนวโน้มในวันนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ราคาทองคำ rebound ขึ้นมา rebound ขึ้นมาแล้วอย่างไร เราก็มาลากเส้นเทรนไปด้วยกันเลยครับ เส้น trendline แนวรับเส้นนี้นะครับ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญเราก็ลากไปเลยครับ ลากผ่าน low ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้เส้นแนวต้านตัวนี้ออกมานะ เมื่อเราได้เส้นแนวต้านตัวนี้ออกมา เราก็มารอดูกันครับ เพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ราคาได้หลุด low ได้หลุด low ที่พันไอ้ได้หลุดเส้นเทรนเส้นนี้แล้วนะครับ ก็ rebound กลับขึ้นมา แล้วตอนนี้กำลังทดสอบเทรนเส้นนี้ จะเป็นการ pull back หรือเปล่า เราต้องมารอดูกันว่าราคาจะสามารถยืนเหนือเส้นสีเขียวเส้นนี้ได้หรือเปล่านะครับ หลักการก็ง่ายๆครับ ถ้ามันยืนได้ อันนี้เป็นกราฟราย day เพราะฉะนั้นการยืนได้ต้อง ต้องยืนยันด้วยการปิดแท่งเทียนราย day เท่านั้นนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ปิดแท่งเทียนราย day แล้วยืนได้ นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงราคาจะขึ้นต่อนะครับ ราคาจะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ ราคาก็จะลงนะครับ ราคาก็จะลงไปตามตามแนวโน้มหลัก ซึ่งแนวโน้มหลักตอนนี้เนี่ยราย week กับราย month ราย week กับราย month เป็นขาลงอยู่นะครับ เป็นขาลงอยู่ ราย day ก็ยังเป็นขาลงอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะราย day อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเก้า จุด สังเกต อาร์ เอส ไอ ครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเก้า จุด นั่นหมายถึงยังไม่สามารถยืนที่ ห้าสิบ จุดได้ด้วย indicator อาร์ เอส ไอ บอกให้รู้ว่าตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง ศูนย์ เป็นแนวโน้มของ downtrend เป็นแนวโน้มของ downtrend ก็คือเทรนการลงนะครับ แต่ถ้ายืน ห้าสิบ จุดได้เมื่อไหร่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เป็นแนวโน้มของ up trend ก็จะเป็นแนวโน้มของการขึ้น แต่ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ สี่สิบเก้า จุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวโน้มของ downtrend อยู่ ดังนั้น ดังนั้นอะไรครับ เราก็ต้องรอดูวันนี้ปิดแท่งเทียนอย่างไร ยืนเทรนสีเขียวนี้ได้หรือเปล่า ถ้ายืนเทรนสีเขียวนี้ได้ หมายถึงแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มเกิดขึ้นนะครับ ใครที่ติดหน้าขาย sell ไว้ก็อาจจะต้อง stop loss หากสามารถยืนเทรนเส้นนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ ใครที่เปิดหน้าขายเอาไว้ ก็มีลุ้นครับ มีลุ้นว่าราคาจะลงไปทำ new low ต่อไป ตามเทรนหลัก นี่ก็คือแนวโน้มนะครับ โอเคนะ แล้วเราก็ไปต่อกันเลยครับ เมื่อ อาร์ เอส ไอ บอกแบบนี้ แล้วการลงมาไอ้การลงมาครั้งนี้ของราคาลงอย่างไรครับ นี่ครับ ราคาลงมาจาก High ลงมาหลุดนะลงมาทำ low แล้วกลับตัวขึ้นมานะครับ กลับตัวขึ้นมาในเวลานี้ลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นการ pull back จริงๆ เส้นเทรนเส้นนี้ราคาจะยืนไม่ได้ เมื่อยืนไม่ได้เราก็จะลงต่อไปตามแนวโน้มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำ new low ต่อไป แต่ถ้ามันยืนได้มันจะไม่ใช่การ pull back นั่นคือการกลับตัวของราคานะครับ ซึ่งเราต้องรอดูแท่งเทียนปิดแท่งในวันนี้ ในวันนี้นะครับ ถึงจะรู้ว่ายืนได้ยืนไม่ได้นะครับ โอเคนะสมาชิกทุกท่าน ทีนี้ด้วยหลักการอันนี้ เราก็ไปดูกันต่อในราย สี่ ชั่วโมงครับ แล้วราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ เราไปดูราย สี่ ชั่วโมงครับ ต่อไปเลย ตอนนี้ราคากำลังทดสอบเส้นเทรนอยู่ เราก็มาลากเส้นเทรนนั้นไว้ก่อนครับ ไหนอะออก เส้นเทรนที่ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นเทรนแนวโน้มการเมื่อสักครู่นี้ การ rebound ขึ้นมาเพื่อทดสอบเทรนนะครับ ลากไปเลยครับ อ่า แล้วเราก็ลงไปดูกันต่อที่ราย สี่ ชั่วโมงครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง เมื่อราย day บอกแบบนั้น ราย สี่ ชั่วโมงก็บอกกับเราว่าอะไรครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกกับเราว่าการหลุดเส้นเทรนลงมาในครั้งนี้เนี่ย ราคากำลังราคาหลุดลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำ over ไว้ สังเกตเห็นนะครับ ราคามา over ทำ oversold ซึ่งก็คือการขายมากเกินไปแล้ว แล้วราคาก็ rebound เด้งขึ้นมา ทดสอบเส้นเทรนสีเขียว ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแนวต้านอยู่ ยังไม่สามารถยืนบนเส้นเทรนนี้ได้นะครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่าอย่างนั้น อาร์ เอส ไอ ยังไม่เกิด over นะครับ ยังไม่เกิด over ยังไม่มี divergence ใดๆ ดังนั้นราย สี่ ชั่วโมงบอกว่าให้รอดู ให้รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะ อาร์ เอส ไอ ยังไม่บอกสัญญาณใดๆเลย เมื่อ อาร์ เอส ไอ ราย สี่ ชั่วโมงยังไม่บอกสัญญาณใดๆ เราก็ยังไม่สามารถจะใช้ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงในการตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะซื้อหรือจะขายตรงนี้ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ เราก็ดูครับว่าตอนนี้เนี่ยราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง บอก High ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ บอก Low ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็น จึงเป็นแนวรับแนวต้านของราย สี่ ชั่วโมงครับ เราก็ขีดไปเลยครับ แนวรับแนวต้านราย สี่ ชั่วโมงที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขีดไปเลย ส่วนแนวรับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญตรงนี้เราก็ขีดไปเลยครับ อ่า เราก็จะได้เส้นแนวรับแนวต้านจาก high จาก low ด้วยทฤษฎีดาวนะครับ ด้วยทฤษฎีดาวคือเส้นสีฟ้าสองเส้นนะครับ เมื่อรายสี่ชั่วโมงยังไม่บอกอะไร เราก็จะได้แค่แนวรับแนวต้านเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้เท่านั้น เราก็ลงไปดูกันต่อที่รายชั่วโมงต่อครับ รายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ เราจะเห็นว่ารายชั่วโมงบอกเอาไว้ บอกว่าอย่างไรบ้างล่ะ นี่เลยครับ รายชั่วโมงบอกเอาไว้แบบนี้ครับ เราก็จะลากเส้นเทรนจากรายชั่วโมงได้ สักครู่นะครับ เส้นเทรนจากรายชั่วโมงก็มาจาก high ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลากผ่าน high เมื่อวานนี้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เหรียญครับ อ่า ลากผ่าน high ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เหรียญเมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นเทรนแนวต้านเส้นนี้นะครับ แล้วแล้วแล้วแนวรับอยู่ตรงไหน เส้นเทรนแนวรับของรายสี่ชั่วโมงเราก็ลากจาก low เลยครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ลากผ่าน low หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ เราก็จะได้เป็นแนวรับเส้นนี้ครับ เส้นสีเหลืองอันนี้ออกมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะมาจากการลากจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ low ที่ทำไว้ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญเส้นนี้นะครับ ได้เป็นแนวรับเส้นนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังคงอยู่ในกรอบสีเหลือง เห็นภาพไหมครับ โดยมีเส้นสีเขียวเป็นแนวต้านหลักที่ต้องสังเกตในเวลานี้ เพราะฉะนั้นแนวต้านตัวนี้หากราคาสามารถยืนได้นะครับ หากราคาสามารถยืนเส้นสีเขียวอันนี้ได้ ราคาก็จะขึ้นต่อเพื่อไปเจอแนวต้านของลายสี่ชั่วโมงสีฟ้าที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ ยืนไม่ได้ราคาก็จะ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ราคาก็จะ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้ แล้วหากหลุด หากหลุดเส้นเทรนสีเหลืองเส้นนี้ได้เมื่อไหร่ ราคาก็จะลงมาเพื่อทดสอบแนวรับสีฟ้าเส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของราคาทองคำในวันนี้นะครับ ด้วยเทคนิค trendline เราก็จะได้ว่าสรุปได้ว่าราคาทองคำเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบ
กำลังขับรถ
แนวรับแนวต้านสีเหลืองสามเหลี่ยมสีเหลืองของรายชั่วโมง ซึ่งแนวต้านตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ก็คือแถวๆเนี้ย แถวๆบริเวณเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วแนวรับ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ครับ แนวรับเส้นสีเหลืองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ตอนนี้ราคาเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมสีเหลือง หากสามารถทะลุกรอบด้านบนไปได้ แล้วยืนบนเส้นสีเขียวแนวต้านราย day ได้ นั่นหมายถึงราคาจะเคลื่อนตัวขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็จะ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมสีเหลือง แล้วเมื่อไหร่ที่หลุด และถ้าหลุดกรอบสามเหลี่ยมสีเหลืองแนวรับด้านล่าง ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เหรียญ หลุดเมื่อไหร่ราคาก็จะลงมาเพื่อทดสอบแนวรับโล เส้นสีฟ้าของราย สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญครับ วันนี้แนวโน้มของราคาทองคำก็ประมาณนี้เลยครับ สมาชิกทุกๆท่านเข้าใจกันดีนะครับ แนวโน้มการเคลื่อนตัวในวันนี้ นะครับ ใคร day trade ถนัดจะเล่น sideway ในกรอบ ก็ดูราคาดีๆครับ ดูราคาดีๆ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมสีเหลืองอยู่นะครับ ตราบใดที่ยังไม่เบรกมันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ แต่ถ้าเบรกขึ้นก็ขึ้นต่อ เบรกลงก็ลงต่อ ตามนี้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่านแนวโน้มในวันนี้ และวันนี้มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องรอติดตามดูกันด้วยนะ ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นแบบอย่างไรบ้างนะครับ แนวต้านมีทั้งหมด สี่ แนวครับสำหรับวันนี้แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญเป็นแนวต้านที่หนึ่ง แนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เหรียญเป็นแนวต้านที่สอง แนวต้านที่สามครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญเป็นแนวต้านที่สาม แนวต้านที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เหรียญครับเป็นแนวต้านที่สี่ แนวต้านสี่แนวครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ แนวรับมีสี่แนวครับแนวรับวันนี้แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ แนวรับที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ และแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญครับ แนวรับสี่แนว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แนวต้านสี่แนว แนวรับสี่แนวตามนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่าน แชร์สำคัญมาก ช่วยกดให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ รวยรวยรวย สวัสดีครับ